โรงเรียนบ้านเขาสมโภชน์ ตั้งอยู่เลขที่ 15/1 หมู่ 5 ตำบลบัวชุม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2515 มีเนื้อที่จำนวน 9 ไร่
มีบุคลากรทั้งหมด 21 คน นักเรียนทั้งหมด 256 คน การเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 ของโรงเรียนบ้านเขาสมโภชน์ มิติที่ 1 ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค ข้อที่ 1 มีการจัดเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1-2 เมตร เช่น ที่นั่งในห้องเรียน ที่นั่งในโรงอาหาร ที่นั่งพัก จุดยืนรับส่งสิ่งของ อาหาร พร้อมติดสัญลักษณ์และแสดงระยะห่างอย่างชัดเจน ข้อที่ 2 มีมาตรการให้นักเรียน ครู บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อในสถานศึกษา ต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย 100% ตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา ข้อที่ 3 มีจุดล้างมือด้วยสบู่และน้ำ หรือจัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมืออย่างเพียงพอและใช้งานได้สะดวก ข้อที่ 4 มีมาตรการคัดกรองวัดอุณหภูมิให้กับนักเรียน ครู บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา ข้อที่ 5 มีมาตรการให้ลดทำกิจกรรมรวมกลุ่มคนจำนวนมาก และหลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีคนจำนวนมาก หรือพื้นที่เสี่ยงที่มีการแพร่ระบาดของโรค ข้อที่ 6 มีการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสร่วมทุกวัน เช่น ราวบันได ลูกบิด มือจับประตู โต๊ะ เก้าอี้ ข้อที่ 7 มีมาตรการให้นักเรียน ครู และบุคลากร รับผิดชอบ ดูแลตนเอง มีวินัย ซื่อสัตย์ต่อตนเอง ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด และไม่ปิดบังข้อมูล กรณีสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อหรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ข้อที่ 8 มีมาตรการให้นักเรียน ครู และบุคลากร กินอาหารด้วยการใช้ช้อนส่วนตัวทุกครั้ง และงดการกินอาหารร่วมกัน ข้อที่ 9 มีมาตรการส่งเสริมให้กินอาหารปรุงสุกใหม่ร้อน และจัดให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาลและหลักโภชนาการ ข้อที่ 10 มีการจัดระบบให้นักเรียน ครู บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อในสถานศึกษาทุกคน ลงทะเบียนไทยชนะตามที่รัฐกำหนดด้วยแอปไทยชนะ หรือลงทะเบียนบันทึกการเข้าออกอย่างชัดเจน ข้อที่ 11 มีการจัดระบบการตรวจสอบ ดูแล และเฝ้าระวัง นักเรียน ครู บุคลากร หรือผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยง เพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง ข้อที่ 12 มีมาตรการให้นักเรียน ครู หรือบุคลากรที่มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อหรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูง กักกันตัวเอง 14 วัน ข้อที่ 13 มีการปรับปรุงห้องเรียนให้มีสภาพการใช้งานได้ดี เปิดประตูหน้าต่างระบายอากาศ ถ่ายเทสะดวก กรณีใช้เครื่องปรับอากาศ กำหนดเวลาเปิดปิดประตูหน้าต่างระหว่างเวลาพักเที่ยง หรือไม่มีการเรียนการสอนและทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ข้อที่ 14 มีการทำความสะอาดห้องเรียน ห้องเรียนร่วม เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องดนตรี อุปกรณ์กีฬา และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอนก่อนและหลังการใช้งานทุกครั้ง ข้อ 15 มีการจัดสภาพแวดล้อมบริเวณภายในสถานศึกษาให้สะอาดและปลอดภัย มีการจัดการขยะที่เหมาะสม รวมถึงการดูแลความสะอาดในห้องส้วม ข้อที่ 16 มีมาตรการส่งเสริมให้นักเรียน ครู และบุคลากร รู้จักและหมั่นสังเกตอาการเสี่ยงจากโรคโควิด-19 เช่น ไข้ ไอ น้ำมูก เจ็บคอ คอแห้ง อ่อนเพลีย หายใจลำบาก หายใจเร็ว เจ็บแน่นหน้าอก เสียการดมกลิ่น ลิ้นไม่รับรส ตาแดง มีผื่น ท้องเสีย ข้อที่ 17 มีมาตรการให้นักเรียน ครู และบุคลากร ประเมินความเสี่ยงของตนเองผ่านไทยเซฟไทยอย่างต่อเนื่อง ข้อที่ 18 มีมาตรการเฝ้าระวัง ตรวจคัดกรองด้วย Antigen Test Kit ตามแนวทางที่กำหนด ข้อที่ 19 มีมาตรการสนับสนุนให้ครู บุคลากร และฝ่ายสนับสนุนเข้าถึงการฉีดวัคซีนมากกว่าร้อยละ 85 ข้อที่ 20 มีห้องพยาบาลหรือมีพื้นที่ที่เป็นสัดส่วนสำหรับสังเกตอาการผู้ที่มีอาการเสี่ยงหรือจัดให้มี School Isolation มิติที่ 2 การเรียนรู้ ข้อที่ 21 มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์การปฏิบัติตนเพื่อสุขอนามัยปลอดภัยจากโรคโควิด-19 เช่น เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย วิธีล้างมือที่ถูกต้อง ข้อที่ 22 มีการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับโรคและการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 สอดคล้องตามวัยของผู้เรียน ข้อที่ 23 มีการจัดหาสื่อความรู้การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสำหรับประกอบการเรียนการสอน การเรียนรู้นอกห้องเรียนในรูปแบบของสื่อ ข้อที่ 24 มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามวัย ให้มีความคิดสร้างสรรค์ นวัตกรรมสุขภาพ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้บทเรียนการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 โดยศึกษาค้นคว้าจากแหล่งความรู้ทางวิชาการด้านสาธารณสุข หรือแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ ข้อที่ 25 มีนักเรียนแกนนำด้านสุขภาพ หรือผู้พิทักษ์อนามัยโรงเรียน อย่างน้อยห้องเรียนละ 2 คน เป็นจิตอาสา อาสาสมัครเป็นผู้ช่วยครูอนามัย ทำหน้าที่ดูแลช่วยเหลือ เฝ้าระวังคัดกรองสุขภาพ และงานอนามัยโรงเรียน มิติที่ 3 การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส ข้อที่ 26 มีการจัดเตรียมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยสำรองสำหรับนักเรียนที่ต้องการใช้ ข้อที่ 27 มีมาตรการสนับสนุนอุปกรณ์ของใช้สุขอนามัยส่วนบุคคล ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 สำหรับกลุ่มเปราะบาง ข้อที่ 28 มีมาตรการส่งเสริมให้นักเรียนอายุ 12-18 ปี กลุ่มเสี่ยงที่มีน้ำหนักมาก มีโรคประจำตัว 7 กลุ่มโรค หรือกลุ่มเป้าหมาย เข้าถึงการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ตามแนวทางที่รัฐกำหนด มิติที่ 4 สวัสดิภาพและการคุ้มครอง ข้อที่ 31 มีแผนเผชิญเหตุและแนวปฏิบัติรองรับกรณีที่มีผู้ติดเชื้อในสถานศึกษา หรือในชุมชน และมีการซักซ้อมการปฏิบัติอย่างเข้มงวด ข้อที่ 32 มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร การติดเชื้อ และการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสม เพื่อลดการรังเกียจและการตีตราทางสังคม ต่อผู้ติดเชื้อโควิด-19 หรือผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูง ข้อที่ 33 มีแนวปฏิบัติการจัดการความเครียดของครูและบุคลากร ข้อที่ 34 มีการสำรวจตรวจสอบประวัติเสี่ยง และการกักตัวของนักเรียน ครู และบุคลากร ก่อนเปิดภาคเรียน และเข้ามาเรียน เพื่อการเฝ้าระวังติดตาม ข้อที่ 35 มีเอกสารคู่มือมาตรฐานการปฏิบัติงานเป็นขั้นตอน ประจำห้องพยาบาล เกี่ยวกับแนวปฏิบัติการป้องกัน และกรณีพบผู้สัมผัสเสี่ยงสูง หรือผู้ติดเชื้อยืนยันในสถานศึกษา หรือในชุมชน มิติที่ 5 นโยบาย ข้อที่ 36 มีนโยบายเน้นการปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคล 5 มาตรการหลัก 5 มาตรการเสริม เป็นลายลักษณ์อักษร หรือมีหลักฐานชัดเจน ข้อ 37 มีนโยบายการเฝ้าระวังคัดกรอง ตัดความเสี่ยง และสร้างภูมิคุ้มกันด้วย 3T 1V ไทยเซฟโควิดพลัส ไทยเซฟไทย ATK วัคซีน ข้อที่ 38 มีนโยบายเข้มควบคุมดูแลการเดินทางไปกลับของนักเรียนให้มีความปลอดภัย ข้อที่ 39 นโยบายตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในสถานศึกษา สอดคล้องตามบริบทพื้นที่ และมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้นักเรียน ครูและบุคลากร รับทราบอย่างทั่วถึง ข้อที่ 40 นโยบายการบริหารจัดการการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรคบนรถรับส่งนักเรียน อาทิ การทำความสะอาดภายในและภายนอกก่อนและหลังการใช้งาน เว้นระยะห่างที่นั่ง มีป้ายสัญลักษณ์แสดงที่นั่งชัดเจน สวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัยขณะอยู่บนรถ มีเจลแอลกอฮอล์บนรถ และงดการพูดคุย หยอกล้อเล่นกันบนรถ มิติที่ 6 การบริหารการเงิน มีแผนการใช้งบประมาณสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในสถานศึกษา และจัดหาวัสดุอุปกรณ์ป้องกันโรคโควิด-19